สวัสดีครับ ผมช่างโจ้มุมแคมปาฏิหารย์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เรียงปากแหวนลูกสูบในสไตล์ของผมนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเค ถ้าใครเห็นว่า มีประโยชน์พอรับฟังได้ก็นำไป ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะ ทำสัญลักษณ์ไว้ ห้าตำแหน่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จะเป็นตำแหน่งที่เราจะนำปากแหวนทั้งห้าตัวนะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งของตามนี้นะครับของลูกสูบนะครับ ก็ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ไอ ดี นะครับ ส่วนนี้จะเป็นฝั่งไอเสียนะครับ โอเค แหวนที่จะนำมาสาธิตในวันนี้ก็คือเป็นแหวน นิกเกิลนะครับ แหวนนิกเกิลแท้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาดู แหวนลูกสูบนะครับ จะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ก็จะมี แหวนอัดนะครับ ที่เป็นตัวหนานะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ มีแหวนกวดน้ำมันนะครับ จะเป็นแหวนบางของตัวนะครับ แล้วก็เป็นแหวนลานสปริงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันดับแรกเราจะต้องนำ ใส่แหวนสปริงเข้าไปก่อนนะครับ ให้ปากแหวนอยู่ใน ตำแหน่งที่ห้านะครับ กึ่งกลางของ ตำแหน่งหลุมรูปวาล์วไอเสียนะครับ เราจะใส่เข้าไป เวลาใส่แหวนก็อย่า ง้างกว้างมากนะครับ อย่า ทำแรงมากนะครับ เดี๋ยวปากแหวนจะเบี้ยวนะครับ โอเค เราก็ไว้ในตำแหน่งที่ห้านะครับ ต่อไป เราก็จะนำแหวน กวาดน้ำมันนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ แหวนบางนะครับ ใส่ไปในตำแหน่งที่สามนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปทีละร่องนะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่าใส่ข้ามร่อง เยอะนะครับ เดี๋ยว แหวนจะ งอนะครับ ครับ ค่อยๆใส่ ข้ามไปทีละร่องนะครับปึ๊บ เราก็อาจจะใส่แหวนไปก่อนก็ได้นะครับ เราค่อยมาจัด เรียงปากแหวนทีหลังอีกทีนะครับ ครับ ใส่ไป ใส่ไปไว้ล่างแหวนสปริงนะครับ ตัวหนึ่งจะใส่ไว้ล่าง อีกตัวหนึ่งจะใส่ไว้ บนนะครับ จะประกบแหวนสปริง นะครับ ปึ๊บค่ะเดี๋ยวผมขอใส่ไปก่อนใส่แหวนไปก่อนนะครับค่อยมาเรียงปากแหวนทีหลังครับต่อไปก็จะใส่ ครับแหวนกวดน้ำมันนะครับ ตัวที่สองนะครับไปในตำแหน่งที่ ให้ปากแหวนอยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับอ่า เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับค่อยมาเรียงปากปากแหวนที่หลังนะครับ เพื่อจะได้รวดเร็วนะครับเดี๋ยว ใส่เข้าไป โอเคนะครับก็ได้แล้วนะครับ ก็ อ่า นี่ครับปากไอแหวนกวดน้ำมันก็จะประกบ แหวนลานสปริงนะครับบนล่างนะครับโอเค ต่อไปแล้วก็จะใส่ แหวนอัดนะครับ อ่า แต่แหวนแต่ละยี่ห้อก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแหวนอัดนะครับ อันนี้ส่วนแหวนลิเกนแท้นะครับให้เราสังเกตแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ อ่าแหวนอัดถ้าเป็นแหวนใหม่ก็จะมีนี่ครับ เขาก็จะทำ ตัวอักษรมานะครับที่แหวนนะครับเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย ก็จะมีบอกว่า อาร์ สอง อาร์ เงี้ยครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าแหวนตัวไหนเป็นแหวน ตัวบนตัวไหนเป็นตัว ที่สองนะครับ ส่วนถ้า ลูกสูบที่ผ่านการใช้งานไปแล้วนะครับ ตัวหนังสือมันจะโดนลบมันจะเลือนหายไปนะครับ แล้วก็จะมี วิธีสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะให้เทคนิคนะครับในกรณีที่เป็นแหวนลิเกนแท้นะครับหรือแหวน พวกแหวน ของลูกสูบแท้ติดรถนะครับจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับอันนี้ยังมีตัวอักษรอยู่ก็ อาร์ ก็จะเป็นแหวนตัวอัดตัวบนสุดนะครับ ส่วน สอง อาร์ ก็จะเป็นแหวนก็ตามชื่อครับก็จะเป็นแหวนอัดตัวตัวที่สองนะครับ นะครับส่วน ในกรณีที่รถผ่านการใช้งานไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวหนังสือมันเลือนหายไปนะครับ วิธีถ้าเป็นแหวนลิกเก้นนะครับให้เราทำแบบนี้นะครับ ให้เราโยนแหวนลูกสูบนะครับลงไปที่พื้นเลยนะครับแล้วฟังเสียงดูนะครับ อ่า อ่าดูครับตัวนี้ จะเสียงกังวานนะครับ อืม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ อืมจะเสียงเป็นไม่ค่อยกังวานนะครับไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งนะครับนะ ก็คือ สาเหตุนะครับ เหตุผลที่มันเสียงต่างกันเพราะว่าแหวน อัดตัวหนึ่งนะครับจะเป็นเหล็กนะครับ ผลิตจากเหล็กนะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง จะผลิตจาก วัสดุพิเศษนะครับทนความร้อนสูงนะครับ ทนความร้อนร้อนสูงกว่าตัวที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวทนความร้อนสูงนะครับตัววัสดุพิเศษเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนสุดนะครับ จะอยู่ติดกับห้องเผาไหม้เลยนะครับ ในในกรณีเป็นแหวนลิกเก้นแท้นะครับ หรือว่าแหวนลูกสูบเดิมโรงงานติดรถนะครับจะเป็นแบบนี้แทบทั้งหมดนะครับยกเว้นลูกสูบ บางยี่ห้อนะครับลูกสูบแต่งนะบาง บางทีมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่นี้ผมจะ ยึดตามลูกสูบ แหวนแท้โรงงานหรือแหวนลิเกนแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็รู้แล้วเนาะ ว่าไอตัวเหล็กเนี่ยมันคือแหวนอัดตัวที่สอง ไอตัวเนี่ยไอตัววัสดุพิเศษนะครับที่เสียงมันไม่ค่อยกังวานมันคือ ตัวบนสุดครับเราก็จะใส่แหวนอัดตัวที่สองไปก่อนกันนะครับ ก็คือ เราก็จะหันทางด้านตัวหนังสือขึ้นนะครับ อืม สอง อาร์ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับอ่า ตัว สอง อาร์ ก็จะเป็นเสียงกังวานนะครับ เราก็จะใส่ไปใน นี่ครับ ในตำแหน่งเลขสองนะครับ หันตัวหนังสือขึ้นนะครับในกรณีที่ ตัวหนังสือเรายังอยู่นะครับยังไม่เลือนไป เพราะว่าเป็น ลูกสูบใหม่แหวนใหม่นะครับปึ๊บก็ค่อยใส่ไปทีละร่องนะครับ อย่าอย่าง้างถ่างเยอะนะครับเดี๋ยวแหวนจะบิด จะนะครับ ค่อยๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป ปึ๊บ อืมถ้าชโลมน้ำมันก็จะใส่ง่ายกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเรียงปากแหวนอีกทีนึงนะครับ อ่าส่วนแหวนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น นี่ครับ ตัวที่เสียง ไม่ค่อยกังวานนะครับ ตัวทนความร้อนสูงนะครับก็หันด้าน ตัวอักษรขึ้นนะครับก็คือ R นะครับขึ้นนะครับเราใส่ไปในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือ หลักการก็คืออย่าให้ปากแหวน ทั้งห้าตัวตรงกันนะครับเพื่อป้องกันกำลังอัดรั่วนะครับต้องเราต้องวางสลับกัน นะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ยในแนวนี้นะครับเนี่ย ในแนวขอบกระโปรงลูกสูบครับหรือว่า ตรงกับเสาเสื้อสูบนะครับก็จะเป็นนี่ก็จะวางทะแยงกันแหวนอัด หนึ่งแหวนอัดตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับแล้วก็แหวนกวด น้ำมันสามสี่นะครับแล้วก็ปากแหวนก็หันลงล่างนะครับ ไว้กลางไว้กึ่งกลางเลยนะครับก็คือแหวนปากแหวนสปริงนะครับโอเค อ่าแล้วเรามาจัดปากแหวนกันนะครับ ปึ๊บแล้วก็มาจัดปากแหวนที่หลังอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ตอนเราประกอบแหวนลูกสูบเข้าไปมันก็จะมีการเคลื่อนครับปึ๊บมันก็จะหมุนให้ปากแหวนตรงกับตำแหน่ง ที่ผมมาร์กไว้นะครับ อ่านี่ครับก็ตรง หนึ่ง นี่ก็จะตรงสองครับ ส่วนปากแหวน ปึ๊บก็ใช้นิ้วเขี่ยเอานะครับ ปากแหวนกวาดน้ำมันนะครับอ่า ปึ๊บ อ่าอ่าอยู่ตรงนี้ เลื่อนมานะครับ อ่าปึ๊บ โอเคครับนี่ปากแหวนกดน้ำมันก็จะตรงกับ นี่ครับ สาม สี่นะครับ อ่าสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับสี่นะครับแล้วก็ ส่วนปากแหวนลานนะครับ ก็จะตรงกับห้านะครับ นี่ครับปากแหวนทั้งห้าตัวก็จะไม่ตรงกันนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ของผมนะครับ ถ้าใครคิดว่า มีประโยชน์ พอรับฟังได้ก็นำไปใช้ได้นะครับ อืม บางคนถามว่าอ้าวเอาปากแหวนอัด สองตัวเนี้ยมาไว้ด้านล่างได้ไหมถามว่าได้ไหมก็ได้ครับ ที่จริงมันก็ได้นั่นแหละเพราะว่าปากขอแค่ปากแหวนทั้งห้าตัวไม่ตรงกันแต่สาเหตุที่ผมเอาปากแหวนอัดไว้บนเพราะว่าฝั่งบนเนี่ยมันจะเป็นฝั่ง ไอ ดี ฝั่ง ไอ ดี ครับฝั่งวาล์ว ไอ ดี ฝั่ง ไอ ดี เข้าครับมันจะเย็นกว่านะครับอุณหภูมิของลูกสูบมันจะต่ำกว่าฝั่งไอเสียครับถ้าเอาเอาปากแหวนอัดมาไว้ฝั่งเนี้ยในความคิดส่วนตัวผมนะผมว่า มันดีกว่านะครับ ถ้าเราไว้ฝั่ง ไอ ดี นะครับ ส่วน ด้านข้างเนี่ยบางคนก็จะเอาปากแหวน ไว้บ้านข้างซ้ายขวาถามว่าได้ไหมก็ได้ครับก็ได้ใช้ได้เหมือนกันแต่ ถ้าเราปากแหวนไว้เนี่ยในแนวกับสลักลูกสูบครับ มันจะไม่ค่อยดีนะครับมันจะมีโอกาสที่ โอกาสที่มัน ปากแหวนมันจะเป็นรอย มันจะมันจะขูดกระบอกสูบเป็นรอยเยอะกว่านะครับ มุมเนี้ยเพราะว่ามุมเนี้ยลูกสูบอ่ะมันให้ตัวซ้ายขวาได้เยอะครับเนี่ยเนี่ยเพราะว่ามันไม่มี กระโปรงประคองบนล่าง เหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนแนวเนี้ยครับ เหมือนแนวตั้งเนี่ยไอ้ด้านข้างเนี่ย มันมันซ้ายขวาได้ถ้าปากแหวนไว้ด้านข้างมันก็จะมีโอกาสที่ ปากแหวนจะกัดปอกสูบเป็นรอยได้นะครับโอเคก็ แล้วแต่ ความเข้าใจนะครับส่วนผมเข้าใจแบบนี้นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็นำไปใช้ดูนะครับสวัสดีครับ